สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุน พบกับการดูดวงประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ชาวราศีมิถุนเป็น ผู้ที่เกิดในช่วงประมาณวันที่ สิบสี่ มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม เป็นราศี ปลายธาตุลมนะ ราศีนี้เป็นราศี แห่งการเรียนรู้เนื่องจากมีดาวพระพุธเป็นดาวประจำราศีในเดือนมกราคมนี้ ชาวราศีมิถุนมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ดาวตัวเองนะ เรื่องของตัวเองก่อนเนาะ ดาวตัวเองไปอยู่ในเรือนมรณะ เจ้าเรือนมรณะก็เป็นเกษตร ดาวการงานก็อยู่มรณะ มีการปรับเปลี่ยนหลากหลาย จริงๆการเปลี่ยนนี่น่าจะเปลี่ยนตั้งแต่เดือน เอ่อ ตั้งแต่พฤศจิกาธันวาปีหกสามมาบ้างละเนาะ แล้วก็เดือนนี้ก็ เป็นการ ปรับเปลี่ยนที่ต่อเนื่อง แล้วก็ตัวเองก็ บางคนเปลี่ยนแล้ว บางคนยังไม่เปลี่ยนไงนะ อันนี้ก็เป็นเดือนที่ตอกย้ำความเปลี่ยนแปลงอีกเดือนหนึ่ง มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ ได้เปลี่ยนแน่ๆ มีการ ติดต่อสื่อสารกับคนต่างชาติต่างภาษา คนที่ไม่เคยค้าขายกับต่างชาติ เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ได้ได้ทำนะ อืม แต่มันไม่ใช่ทุกคนนะ อันนี้ต้องไปดูพื้นดวงแต่ละท่านด้วยว่ามีเกณฑ์แบบนั้นหรือเปล่านะคะ แต่มันมีเกณฑ์ถ้าสมมติคนที่ได้ค้าขายกับต่างชาติต่างภาษาเดือนนี้ค่อนข้างประสบความสำเร็จดีนะคะ เนื่องจากดาวมรณะ ซึ่งหมายถึงต่างชาติเนี่ย เป็นเกษตราธิบดี และการงานก็ไปอยู่ตรงนั้น ทางการงานคุณเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ชาวราศีมิถุนก็จะโดดเด่น แต่ถ้าไม่ใช่เดือนนี้ ที่ผ่านมาการงานเคยมั่นคงอาจจะต้องมีการเปลี่ยนงานปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่าง บางคนได้ย้ายสถานที่การทำงาน ได้ย้ายบ้าน ได้ย้ายที่อยู่อาศัย หรือบางคน ย้ายแผนกก็ได้นะ บางทีไม่ได้ต้องย้ายบริษัทอะแต่ได้ย้ายแผนกได้ปรับโครงสร้างภายในบริษัท เปลี่ยนแน่ๆในเรื่องของการทำงานของชาวราศีมิถุน หรือบางคน จบจากเรื่องหนึ่งอาจจะไปทำอีกสิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนเลย มันแล้วแต่คนว่าดวงมันแรงแค่ไหนในพื้นชะตาแต่ละท่านนะ ก็แต่เรื่องงานคุณเปลี่ยนแน่ๆ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่ง สำหรับชาวราศีมิถุนในเดือนมกราคมนี้ ความวุ่นวายเหตุการณ์ภายในบ้านนะ คนในครอบครัวมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ให้เราช่วยบริหารจัดการนะ ก็เดือนนี้ก็จะยุ่งๆหน่อยนะ หรือ หมายถึงว่า ได้ซ่อมบ้านก็ได้ นะ หรือว่า บางท่าน อาจจะ ได้ซื้อบ้านใหม่ นะ มันมีเกณฑ์เกี่ยวกับบ้านเรือนด้วย เพราะว่าดาวตัวเองมันหมาย มันนอกจากเป็นเจ้าเรือน เจ้าเรือนตนุตัวเองแล้วเนี่ย มันเป็นเจ้าเรือนพันธุ ซึ่งหมายถึงครอบครัวบ้านช่องด้วยไง อ่า เนื่องจากการงานกูเปลี่ยนมาบ้างแล้ว นะ แล้วก็ เดือนนี้ก็จะมีเปลี่ยนกับเรื่องที่อยู่อาศัยด้วยนะบ้านช่องคนในครอบครัว แล้วก็จะได้ มีมีเรื่องให้แก้ไขอะนะคนในครอบครัวของเรานะแล้วก็บางคนบางทีคนในครอบครัวของเราอาจจะ ห่างๆกับเราก็ได้นะเหมือนได้เดินทาง ไปอยู่อีกที่นึงอะไรเงี้ยอืม หรือว่า เขามีเกณฑ์ย้ายย้ายออกไปอย่างเงี้ยหรือว่าเราย้ายออกมาจากบ้านเดิมอย่างนี้ก็ได้นะมันมีการปรับเปลี่ยนเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นในเดือนนี้เนาะ เออ แล้วก็ มัน ถามว่ามิถุนเนี่ยมีคนทักเข้ามาหลายคนมากบางคนก็พูดแบบเออเราก็น่าเห็นใจอะนะคือเราในดูดูในรูปดวงในดวงดาวที่เปลี่ยนแปลงแล้วชาวราศีมิถุนอันนี้อาจจะขอพูดยาวนิดนึงเนาะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้จริงๆเพราะว่าที่ผ่านมามันเจอเยอะเจอหนักเนาะในปีหกสอง หกสามอะนะเจอมาหนักพอสมควรเออแล้วราศีนี้เป็นราศีธาตุลมจริงๆว่าการเปลี่ยนแปลงนะบางที ชาวราศีธาตุลมเขาจะเหมาะกับการเปลี่ยนแปลงนะเขาชอบเปลี่ยนแปลงแต่บางทีมันเปลี่ยนปุ้มพร้อมกันหมดคนเราก็ตั้งรับไม่ทันเหมือนกันเนาะก็ขอให้ขอเป็นกำลังใจอดทนนิดนึงสำหรับชาวราศีมิถุนนะเพราะว่าเดี๋ยวหลังวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมเนาะเกณฑ์มันก็จะดีขึ้นนะคะดาวพระฤหัสบดีที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานเกี่ยวกับความรักอะไรเงี้ยก็จะอยู่ในเรือนสุภะละคิดสิ่งใดก็จะได้ตามที่เราปรารถนาแล้วเนาะในช่วงนี้เป็นช่วงปรับเปลี่ยนเราต้องคิดซะว่าทุกคนต้องเจอนะบางบางคนเขาเจอมาแล้วเราก็เพิ่งเจอเนาะก็อดทนหน่อยละกันนะคะ มันก็จะใกล้ใกล้จะเคลียร์ละตอนนี้บางท่านก็เริ่มเคลียร์เริ่มชัดเจนอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วนะ เออแล้วแต่มันก็จะเป็นแล้วแต่พื้นดวงด้วยนะดวงของแต่ละคนบางคนดวงอ่อนอาจจะต้องกระทบแรงนิดนึงนะแล้วก็พอไปเจอทักษะจรดาวเสวยหรือว่า ช่วงตรีวัยเงี้ยช่วงวัยของเรามันมันมันไม่ให้คุณเท่าไหร่เราก็จะหนักกว่าเพื่อนหน่อยนะคะ อาจจะต้อง อืมพยายาม สร้างกำลังใจให้ตัวเองนิดนึงนะเออ หมั่นไปทำบุญสวดมนต์นะคะแล้วก็ปรับเปลี่ยนเรื่องความรู้สึกของตัวเองยังไงซะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่บางสิ่งบางอย่าง ที่อยากให้คิดก็คือตัวตนของตัวเองเราต้องอยู่ได้นะคะเออเนาะ เนื่องจากการงานที่มีการปรับเปลี่ยนแล้วบางท่านอาจจะกระทบไปเรื่องถึงคู่ครองนะ เอ่อบางคนมีการจากเป็นจากตายเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเออเพราะมันต้องเกิดขึ้นแล้วนะอืมหรือว่าบางคนที่ยังไม่เกิดก็ ระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์หน่อยก็แล้วกันนะถ้าคู่ของคนรักนะอืมบางที ถ้ามันดีก็คือห่างๆกันอยู่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เจอกันอย่างเงี้ยบางบางท่านก็อาจจะแค่นั้นแต่บางท่านบางทีมันอาจจะต้องจบกันมรณะหมายถึงจบจากอะไรเงี้ยเนาะอืมอาจจะต้องคุยกันไม่รู้เรื่องละมันไม่ใช่คู่กันเราต้องคิดว่าถ้ามันต้องจบเนี่ย หมายถึงว่าเขาไม่ใช่คู่แล้วละเราอาจจะเป็นคู่ครองกับคนอื่นนะเนาะก็อันนี้เราต้องทำใจนิดนึงก็แล้วกัน ถามว่าบางที มันยากเนาะมันยากในการทำใจแต่ถ้าเราเกิดอยากจะทำ คือเราจะทำยังไงได้อะมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วณวันนี้มันมีสถานการณ์ที่มันไม่เหมือนเดิมเนาะเราก็ต้องทำใจนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนเนาะอยู่อยากเป็นกำลังใจให้จริงๆเอ่อแต่มองอีกมุมนึงก็มันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะเออ แล้วก็ อาจจะมีเกณฑ์ได้เจอคนใหม่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าเกิดเจอคนใหม่นะในช่วงนี้ก็อาจจะต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะแต่มันจะโดดเด่นสำหรับคนที่มีคู่ครองเป็นต่างชาติต่างภาษาจะไม่ค่อยมีปัญหาหรือถ้าช่วงนี้ได้ไปพบรักกับคนต่างชาติเงี้ยเนาะก็ จะค่อนข้างโอเคกว่าที่จะเจอคนไทยนะมันเป็นอย่างนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่า อืมแต่ยังไงแล้วก็แล้วแต่ ถ้าเจอกันไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติหรือคนไทยนะก็ช่วงนี้ก็ให้เรียนรู้กันไปก่อนแล้วกันสำหรับชาวราศีมิถุนนะอย่าเอาความเหงาของเราไปทำให้แบบ มันเกิดความผูกพันหรือพันธะใหม่ๆเกิดขึ้นนะก็คุยกันเป็นเพื่อนไปก่อนเรียนรู้กันไปก่อนนะ เออ ต่อให้แบบว่าช่วงนี้มันแย่เดี๋ยวหลังวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมจนถึงวันที่ยี่สิบแปดกันยายนเนี่ยก็จะเป็นช่วงฮอต ช่วงดีสุดของของชาวราศีมิถุนนะชาวราศีมิถุนเนาะก็อยากเป็นกำลังใจให้จริงๆมันมันเจอมาหนักจริงๆนะทั้งพระราหูทับในปีก่อนนู้นเนาะแล้วก็พระเสาร์ก็มาเล็งอะไรเงี้ยพระเสาร์แล้วก็พระ พระพฤหัสก็อยู่คู่กันในในเรือนการงาน ในเรือนคู่ครองเงี้ยเนาะก็มาเล็งเราอะ่ะบางทีมันก็หนักหนาสาหัสอยู่นะคะอืม แต่ว่า นั่นแหละมันก็จะค่อยๆผ่านไปนะคะปีนี้ก็เดี๋ยวก็จะมีแกลบที่โชคดีเนาะหกเดือนเลยนะแล้วก็จะไประวังอีกทีก็ช่วง หลังวันที่ยี่สิบแปดกันยายนน่ะก็คือวันที่ยี่สิบแปดกันยายนจนถึงวันที่แปดพฤศจิกายนถูกไหมช่วงนั้นก็อาจจะต้องระวังอีกนิดนึงปลายปีก็ดีละทีนี้ดียาวเนาะเอ่อปีถัดไปก็โอเคละสำหรับชาวราศีมิถุนนะ ก็ คนที่ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านหรือว่าคนที่มีผู้ใหญ่ที่เราต้องรับผิดชอบอยู่นะเออก็อาจจะต้องดูแลสุขภาพท่านให้ดีหน่อยสำหรับชาวราศีมิถุนนะ เพราะดาวผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยก็ มาอยู่ในเดือนมรณะและก็ดาวพระอาทิตย์ก็หมายถึงผู้ใหญ่ด้วยนะคะก็เดือนนี้ก็มาอยู่ตรงมรณะด้วยทั้งหมดเลยในเดือนนี้เนาะ คือถ้ามามองดีๆก็คือบางปัญหาบางสิ่งบางอย่างมันก็จบนะจบเพื่อจะเกิดใหม่เนาะอืมแล้วก็แต่ในเรื่องของสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่อันนี้เราดูแลได้ไงนะถ้าคนที่เขาเจ็บป่วยอย่างเงี้ยแล้วก็ดูแลใกล้ชิดนิดนึงนะก็ ถ้าเกิดจะไม่เจ็บป่วยก็ตรวจสุขภาพให้ท่านหน่อยพาท่านไปตรวจสุขภาพไปดูไปพบหมอปรึกษาแพทย์นิดนึงเนาะอืม แล้วยิ่งตอนนี้ก็มีโรคอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะ อากาศก็ไม่ค่อยดีเนาะ พี เอ็ม ก็กลับมาอีกอะไรเงี้ยแล้วก็ โควิดสิบเก้า ก็ยัง กลับมาระบาดด้วยก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพของคนในบ้านเราด้วยนะคะแล้วก็ รวมไปถึงตัวเองด้วยนะแต่ชาวราศีมิถุนที่ห่วงจริงๆก็คือภาวะจิตใจนะดูแลจิตใจตัวเองด้วยกันละกันเนาะแล้วก็สุขภาพด้วยนะคะแต่ในเรื่องของโชคลาภเดือนนี้นะอ่าพูดถึงข้อดีบ้างในเดือนนี้ที่จุดเด่นก็คือโชคลาภดาวโชคลาภนี่มาอยู่เป็นเกษตร นะบางที ได้โชคลาภอย่างไม่คาดคิด ปุ๊บปั๊บฉับพลันอย่างนี้ก็มีนะอืม แต่เนื่องจากดาวโชคลาภนั้น มันก็มาจากเรือนอริด้วยนะบางทีมันก็จะมีปัญหาติดขัดอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่เรามองแล้ว ว่ามันมาเป็นเกษตรที่ลาภะ นะดาวพระอังคารเนี่ยมาอยู่เป็นเกษตรที่เรือนลาภะมันก็น่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเป็นลาภผลแต่ก็ไม่อยากให้มองข้ามในเรื่องของทุกขลาภนะเมื่อได้ลาภมาแล้วก็ไปทำบุญนิดนึงก็แล้วกันนะคะอืม ก็โชคลาภโดดเด่นในเดือนนี้เนาะเป็นข้อดีๆที่ชาวราศีมิถุนจะยิ้มออกเนาะการเปลี่ยนแปลงก็เชื่อว่าบางบางท่านก็ไม่ได้ว่าเปลี่ยนแปลงแย่นะ เออบางคนเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนงานแล้วอาจจะดีก็ได้เนาะอืมอันนี้ อาจจะต้อง ปรึกษาส่วนตัวนิดนึงเพราะว่าต้องดูในพื้นฐานดวงของแต่ละท่านด้วยนะคะ อืม แต่สิ่งที่ น่าคิดนั่นแหละค่ะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นไอ้สิ่งที่จบและดีก็คือปัญหาไงเออไอ้สิ่งที่ค้างคาใจอยู่น่ะ จบนะช่วงนี้จะจบแล้วก็พร้อมที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆนะเป็นการเริ่มต้นใหม่ของชาวราศีมิถุนในปีนี้ปีหกสี่นี่เนาะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยเป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่มีการ เปลี่ยนจากสิ่งเก่าๆจบจากสิ่งเก่าๆจบปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆบางคน มีปัญหาคาราคาซังกับคู่ครองเนี่ยในปีนี้ก็มีเกณฑ์จบนะสำหรับชาวราศีมิถุนนะอันนี้คือข้อดีเนาะอืม แล้วก็ การเงิน การเงินของชาวราศีมิถุนก็ เดือนนี้การเงินดีนะคะการเงินจริงๆเป็นเจ้าเรือนเนี่ยมันจะเป็นดาวพระจันทร์แต่ดาวพระจันทร์มันเดินเร็วเราอาจจะต้องมาดูดาวพระศุกร์แทนในเดือนดาวพระศุกร์เดือนนี้ อยู่เล็งลัคนาเลยนะคะอืม อ่ะเห็นไหม ดาวพระศุกร์เล็งลัคนาการเงินดี นะแต่ว่านั่นแหละเพศตรงข้ามถ้าสำหรับคนโสดเดือนนี้นะต้องเจอใครปิ้งปังเนี่ยเห็นไหมมันจะสัมพันธ์กับดาวคู่ครองเราเลยดาวคู่ครองเราก็ไปอยู่มรณะ ยกเว้นคนที่เป็นต่างชาติถูกไหมแต่ถ้าเป็นคน คนไทยด้วยกันหรือ ที่ไม่ใช่ต่างชาติเนี่ย ระมัดระวังความสัมพันธ์นิดนึงนะบางทีมาจีบมันอาจจะ เขาไม่ใช่อาจจะไม่ใช่คนโสดหรือเข้ามาเพื่อหลอกลวงกันก็ได้นะเพราะดาวพระศุกร์อยู่ฝั่งตรงข้ามเขาก็เรียกพินทุบาทคู่มันเป็นดวงช้ำนะ ถ้าดาวพระเสาร์กับดาวพระราหูเนี่ยเขาเรียกดวงแตก ดวงแตกนี่หมายคือแตกหักเนาะแต่ว่าดาวพระศุกร์นี่หมายคือช้ำ ช้ำระบม อาจจะไปชอบไปรักคนที่มันไม่ใช่มันไม่ถูกไม่ต้องมาผิดที่ผิดเวลาอย่างเงี้ยเนาะอาจจะต้องดูให้ดีหน่อยนั่นไงคือช่วงนี้มันเป็นช่วงศึกษาถ้าเกิดมีคนเข้ามาก็ศึกษาเรียนรู้ นะอาจจะคบเป็นเพื่อนไปก่อนอย่างเงี้ยแต่เรื่องของการเงินดีนะคะดาวพระศุกร์ที่มาเล็งเนี่ย อ่าเราจะลงทุนจะอะไรเงี้ยค่อนข้างประสบความสำเร็จเนาะอืมก็ชาวราศีมิถุนดาวพระราหูมาจากสุภะแต่มาอยู่ภพวินาศแต่ดาวราหูอยู่วินาศเนี่ยมันมันไม่ถึงลัคนาเราก็จริงยังไงก็ระมัดระวังเรื่องการถูกใส่ร้ายใส่ความนิดนึงนะแต่เราห้ามไม่ได้หรอกบางทีเราอาจจะห้ามใจตัวเองอ่าอาจจะต้องมองข้ามมันไปอะไรเงี้ยอืมอันไหนที่มัน มันแบบไม่ได้เป็นสาระอะไรมากอาจจะซุบซิบนินทาว่าร้ายที่มัน คือบางทีเราทำใจได้แล้วก็อาจจะหลับหูหลับตานะทำเป็นหูทวนลมไปก็ได้นะคะแต่ถ้าอันไหนบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องเคลียร์บางทีเราต้องอธิบายก็ได้เนาะตรงนี้มันจะมีเกณฑ์เรื่องพวกนี้อยู่นะ ก็ การเงินดี การงานนั่นแหละอย่างที่บอกมีการปรับเปลี่ยนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคนที่ อยากจะเปลี่ยนงานเคยแบบ อยากจะ ตัดสินใจ ย้ายงานหลายครั้ง ก็มันไม่สามารถย้ายได้อย่างเงี้ย แต่ในช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์นะคะจริงๆบางคนก็ย้ายไปบ้างละเพราะดาวการงานของชาวราศีมิถุนคือคือดาวใหญ่ไงคือดาวพระพฤหัสบดี มันมีเกณฑ์ย้ายย้ายย้ายยาวเนาะอืม นั่นแหละถ้าไม่มีการย้ายจากสถานที่หนึ่งเป็นสถานที่หนึ่งก็จะเป็นการย้ายภายในองค์กรย้ายแผนกอะไรเงี้ย มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเกิดขึ้นนะ ชาวราศีมิถุนนะอืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งชาวราศีมิถุน เมื่อดาวพฤหัสบดีมาอยู่ตรงมรณะ เกณฑ์หนึ่งที่น่าสนใจคือเหมาะกับการไปซุ่มเรียนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ กับศาสตร์ลี้ลับอะไรเงี้ยสนสนใจในเรื่องของการดูดวงอะไรพวกเนี้ย หรือว่าไปศึกษาพระธรรมเงี้ยไปบวชไปอะไรเงี้ย จะแตกฉานเนาะอันนี้เป็นจุดเด่นเมื่อดาวพฤหัสไปอยู่ภพเรือนแบบนี้นะคะ จะเป็นจุดเด่นดีมากเลยถ้าสนใจในด้านศาสนาหรือว่าสิ่งลี้ลับนะ เออเป็นจุดสนใจเนาะ ก็ ในเรื่องอื่นๆของชาวราศีมิถุนการงานการเงินความรักเราพูดไปหมดแล้วโชคลาภเราบอกแล้วนะเดือนนี้ โดดเด่นสำหรับชาวราศีมิถุนนะโชคลาภมันไม่ได้อาจจะหมายถึงไม่ได้หมายถึงเรื่องการเสี่ยงโชคอย่างเดียวนะ โชคลาภตรงนี้อย่างที่บอกอ่ะเหมือนบางคนอ่ะ อาจจะถูกให้เลิกจ้างเลิกอะไรเงี้ยในเดือนนี้โชคลาภอาจจะหมายถึงมีคนแนะนำงานให้ใหม่อย่างนี้ก็ได้นะมีคนชี้ช่องทางทำมาหากินใหม่ๆอย่างนี้ก็ได้เนาะ ก็จะโดดเด่นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สิ่งที่จะโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ออนไลน์นะคะชาวราศีมิถุนก็จะโดดเด่นพอสมควรนะถ้าสนใจค้าขายออนไลน์อย่างเงี้ยลองลองศึกษาหาข้อมูลดูนะคะแต่ก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังบางที เราจะแชร์จะอะไรเงี้ยชาวราศีมิถุนก็ต้องระวังด้วยเพราะเนื่องจากดาวแห่งกฎ ระเบียบก็คือดาวพระพฤหัสบดีบางทีผิดกฎ สุผิดกฎโซเชียลก็ได้นะแต่ถ้าเราทำอย่างดีอย่างรอบคอบ การค้าขาย จะค่อนข้างประสบความสำเร็จมาก นะชาวมิถุนนะ แต่ว่าไอ้ที่ที่ทำไมจะต้องให้ระวังเพราะว่าดาวพระราหูคือดาวแห่งออนไลน์มันอยู่ มันอยู่ในภพวินาศไงบางทีอาจจะ มีคนจ้องที่จะทำให้เราเสียชื่อเสียง ในในด้านสื่อออนไลน์ก็ได้แต่ถ้าเราทำด้วยความระมัดระวังถูกต้องถูกกฎ มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วก็จะก่อให้เกิดรายได้ใหม่ๆรายได้ ค่อนข้าง เป็นกอบเป็นกำด้วยนะชาวราศีมิถุนนะอ่าแล้วก็ฝากสำหรับคนที่ ตกงานว่างงานอาจจะมีการ ถูกเลิกจ้างเพราะว่ามีเกณฑ์เปลี่ยนงานนี่ถูกไหมถ้าเกิดยังคิดอะไรไม่ออกเราอาจจะต้องลองมาศึกษา หาทำอะไรค้าขายออนไลน์หรือว่าจะทำอะไรออนไลน์เสนอดูก็ได้เพราะชาวราศีมิถุนเนี่ย มีความสามารถในเรื่องการ present นะเพราะเป็นดาวพุธไงเอออาจจะต้องหา ในแหล่งของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่นำเสนอก็ได้นะเออก็ลองลองลองนึกไอเดียดูนะบางที แล้วก็ดาวพระพุธก็ เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารเนี่ยเขาก็จะโดดเด่นด้วยไงนะคะก็ลองดูกันแล้วกันเนาะเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีมิถุน เรื่องความรักเดือนนี้เบรกๆไว้ก่อนนะคะเรื่องการเงินโดดเด่นนะ โชคลาภโอเคเดือนมกราคมนี้ ก็สำหรับชาวราศีมิถุน บางท่านที่อาจจะอยากปรึกษาดูดวงส่วนตัว เนาะก็ลองทักมาติดต่อมาตามช่องทางที่ให้ไว้นี้นะคะ ก็สำหรับการดูดวงในเดือนมกราคมนี้สำหรับชาวราศีมิถุนก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ก่อน ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะการดูดวงในเดือนกุมภาพันธ์อีกทีหนึ่งเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีมิถุนนะสู้ๆนะคะเดี๋ยวก็ ดวงดาวก็จะเริ่มเคลื่อนไปเดี๋ยวก็จะค่อยๆดีขึ้นเนาะขอบพระคุณที่ติดติดตามกันนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ